มานี่มานี่ทุก
ได้หน้าอย่างเดียวหมอนะ
อย่าทายนะกู
คน
เมื่อได้กินข้าวจะทายกินข้าวจะทายเลย
แล้วคุณเศร้า
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เพียกครับ
ทุยตั้งแต่เจ้า
เพี
เขาว่า
นี่ตีหรอก
ยกเพียก
ลอกก็ใช้
อยู่นี่
เพียก
เงิน
เอ้ย
นี่มันแน่
หน้าหอน
นี่ฮักดูนี่
หน้าหอนเลยแม่ดำอ่ะ
หอนได้งอนมันเจ็บ
ตีหรอกกูได้ตีทำมาแล้ว
เพียกครับ
งอนนางงอน ไปแม่ไปแม่
เพียกครับ
<laughs>
น้ำชุดพ่อมึงยังอย่างนี้กลายมาชุบซ้ำ
มานะเราความเพียกเพียก
ได้ให้ใช้พ่อมันรถกับ
พี่ช่วยฮ่าฮ่า
กัน มันครัวกันได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เออ รักหัวแล้ว
ฉีกมันเนี่ย
ไป ไปแล้วหัวอะไร
เพียกฮ่าฮ่า
กิเล็กฮ่าฮ่าว่าบ่หัวเอิ้นเขากินบ่หัว
อ้าว เบิ้ลใส่ นายเท่ากันว่าเพิ่นว่า
นี่ลายนี่งามเลย
ไปผ้าอาฮะ
เออเกียร์นี่